Bedtime TCAS ติว TCAS สั้นๆ3นาทีก่อนนอนกับอาจารย์แจ็คกี้นะฮะ วันนี้เอาเรื่องโวหารภาพพจน์มา เฉลยนะมีเทคนิคนิดนึงบางที5ตัวเลือกมันเยอะไปนานไปโชคดีถ้าเกิด1กับ2ดูโจทย์ข้อนี้แล้วกันนะข้อใดใช้ภาพพจน์ต่างกับข้ออื่นข้อใดใช้ภาพพจน์ต่างกับข้ออื่น นะข้อ1ผลสุขหามงามงอนนะ แต่แตนตอมต่อพึ่งหึงหึงฮืออันนี้หึงหึงฮือนะฮะอันนี้เป็นเสียงอะไร เสียงพึ่งอ่ะนะเสียงแตนเสียงต่อบินหึง อย่างเงี้ยนะอันนี้คือเป็น สัทพจน์คือเลียนเสียงธรรมชาติสัทพจน์คือเลียนเสียงธรรมชาติเฮ้เนี่ยอย่างนะฮะอันนี้ข้อ1เป็นสัทพจน์มาดูข้อ2กันนะเห็นกรวดทรายชายทะเลชโลธรนะละเอียดอ่อนดังละอองสำลีดีดังนี่นะฮะ เป็น ความเปรียบแบบอุปมา1สัทพจน์2อุปมาถ้ารู้ข้อที่3นะถ้าข้อ3ต่อไปนี้นะเหมือนกับข้อ1หรือข้อ2นะข้อ4ข้อ5เราก็ไม่ต้องดูแล้ว นะเพราะว่าอะไร การถามหาข้อที่มันต่างจากข้ออื่นเนี่ยคือมันรู้เทรนด์ได้เลยว่าอ่ะถ้ามันเหมือน1ต่าง2กับ3เหมือนกันแสดงว่า4กับ5ต้องเหมือนกับ2กับ3แน่นอนถูกป่ะ นะนี่คือวิธีการทำข้อสอบแบบง่ายแล้วก็เร็ว นะครับแต่ก็ขอให้รอบคอบถ้าไม่ได้รีบแบบจวนตัวแล้วอย่างนี้ก็อย่าใช้วิธีการแบบนี้นะฮะยังไงก็ต้องต่อให้เรารู้คำตอบแล้วอาจจะต้องเหลือบตามองสักเล็กน้อยนะฮะเผื่อมันมีข้อผิดพลาดอะไรได้จะได้ไป ไว้คอยไป ชี้แจงกับกรรมการได้นะฮะอ่ะ ข้อ1เป็นสัทพจน์เป็นอุปมาดูข้อ3ทะเลโล่งว่างว่างน้ำค้างกระเด็นนะฮะ ดูดาวเด่นดวงสว่างเหมือนอย่างโคมเห็นเขาเหมือนไหมครับเหมือนเป็นความเปรียบประเภทอุปมาเนาะนะอันนี้ข้อ4มีคำว่าเพียงก็เป็นความเปรียบแบบอุปมาข้อ5มีคำว่าอย่างก็เป็นอุปมาเหมือนกันนั้น2 3 4 5เป็นอุปมาหมดเลยนะข้อ1ที่ต่างกับข้ออื่นตอบข้อ1จ้า แล้วก็ใครที่ชอบคลิปความรู้ดีๆแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ใครที่อยากแบ่งปันให้เพื่อนด้วยก็อย่าลืมกดแชร์นะครับแล้วก็ใครที่มีคำถามสงสัยข้อไหนอะไรยังไงลองถามเข้ามาได้แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะไปหาคำตอบมาให้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า